ครับได้ผลเหมือนกันครับบล็อกไม่อยู่ defense ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันกันดั้มนี่วะ ก็กลับมาแล้วนะผมสำหรับช่วงต่อกันพลานั่นเองนะ เดี๋ยวทำไมกล้องมันเอียง นี่ช่วงต่อกันพลานะผม วันนี้เราจะมารีวิวกันพลาหรือกันดั้มวะ กันกันดั้มมาแหละเออ กันดั้มสามก๊ก ใช่เป็นกันดั้มที่ ผมคิดว่ามันราคาถูกดี เป็นของปลอม เป็นกันดั้มสามก๊กของจีน นี่ ผมคิดว่ามันเป็น ผมคิดว่ามันน่าสนใจดี แล้วมันก็ตัวเล็ก มันตัวเล็กน่ารักดี และมีชุดเกราะเท่ๆ ทั้งน่ารักและเท่ด้วย อ่า มีแถมมีอาวุธเยอะด้วยนะ นี่กันดั้มสามก๊ก ไป เราไปดูการประกอบและดูข้างในคร่าวๆกันนะ แกะกันตรงไหนไม่ได้ก็แกะกันตรงพื้นเลยนะครับผม นี่ ก็จะใช้อาร์ตไนท์ปาดนะผม <laughs> คัตเตอร์อยู่ข้างนอกความขี้เกียจเป็นเหตุสังเกตได้นะ ชมกล่องกันแค่นี้ อ่า แล้วก็ทำการเขาเรียกว่า เปิดออกมา เออเปิดไงวะทำการถอดมันออกมานะ อ่า ก็จะมีพวกนี้เลยนะผม นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็จะมีสติ๊กเกอร์ decal น้ำมั้งน่าเป็น อ่า เป็นสติ๊กเกอร์ แล้วก็ตัวเกราะ มีแผง runner นะผมโคตรเยอะ ไม่เยอะ ไม่เยอะดิ แล้วก็มีพวกคู่มืออย่างละเอียดเลยนะ อ่า แล้วก็จะมาทำการแกะข้างในออกมานะผมแป๊บนึง แกะตรงไหนวะ งงแล้วหนึ่งว่าแกะตรงไหนนะผม แกะตรงไหน เอาอาร์ไนท์ปาดซะเลยนะผม อาร์ไนท์นี่เวลาใช้ก็อันตรายนะผม ดูจากการปาดถุงนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลย อ่า ก็สมบูรณ์แบบนะ ไม่มีอะไรชิ้นอะไรหลุดออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีชิ้นทองอร่ามนะผม นี่ แล้วก็จะมีแผง runner สีขาว มีชิ้น มีชิ้นส่วนโครงในแล้วก็มีฐานมาให้ด้วย มาต่อกันที่ อ่า ตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ตัวตัวสติ๊กเกอร์กับ ตัว แผงแผงเขาเรียกว่า แผงทองนะผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์ทองนี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์เหมือนกันเป็นสีใสนะ เอาเป็นว่าถ้าจะให้ถ่ายประกอบทั้งหมดเนี่ยมันจะนานนะผมเอาเป็นว่าเราตัดไปตอนต่อเสร็จเลยแล้วกันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับเจ้ากันดั้มสามก๊ก ใช้เวลาต่อเอ่อนานอยู่นะ ประมาณผมถ่ายตั้งแต่ประมาณ หกโมงห้าโมงหกโมงใช่ปะตอนนี้เวลาสองทุ่มสี่สิบห้า เกือบสามทุ่มเลยต่อเสร็จละ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ตรงปกตรงปกเลยตรงปก ก็จะเป็นแบบนี้เลยจะมีผ้าพันคอนะ แล้วก็มีชุดเกราะ ข้างหลังก็จะเป็นดาบนะดาบนี้สามารถ เอ่อนำมา เล่นได้เป็นกิมมิคแต่ผมขี้เกียจ ใส่ไปเลยนะ เอาจริงผมก็ขัดใจกับสีดาบผมอยากทำสีดาบมากเลยแต่ ก็นะไม่มีสี มีแต่ เมจิก <laughs> มันใช้ได้ซะที่ไหนล่ะมันใช้ได้แหละแต่ว่ามันใหญ่เกิน กลัวเลอะด้วยแหละกลัวทำเลอะด้วยแหละ ก็จะมีสิ่งตัวน้อยนะผมมันจะอยู่ในแผง runner แหละ สิมันจะมีสิ่งตัวเล็กเนี่ยสิ่ง มาโฟกัสที่กันดั้มดีกว่า กันดั้มสามก๊ก นี่ นี่เห็นชัดๆเป็นสีทองเลยสีทองอร่ามเลย ถึงขนาดตัวเล็กยังใช้เวลาขนาดนี้เนี่ยตัวใหญ่มันจะเป็นยังไงนะ ตัวใหญ่น่าจะนานแบบโอ้โห นานสุดๆอะตัวใหญ่อย่าง Destructor ไอ้ Destructor ตัวเนี้ยผมใช้เวลาแค่ครึ่งหนึ่งชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงเองนะ ไอ้พวกเนี้ยบาบาทอนผมใช้เวลา ไอ้เนี้ยไอ้สามก๊กเนี่ยผมใช้เวลาเท่าบาโอ้ยโอ้ยไอ้สามก๊กเนี่ยผมใช้เวลาเท่าบาบาทอนเลยนะ นานสุดก็ยูนิคอร์นอะ เออ ไอ้สามก๊กอะนะนานที่สุดที่ กันดั้มที่ผมต่อนานที่สุดและสมบูรณ์แบบก็คือยูนิยูนิคอร์น นานที่สุด ถ้าไม่สมบูรณ์แบบจะเป็นเออ เขาเรียกว่ามันชื่ออะไรนะฟรีดอมตัวเมกาดัมตัวแรกของผมผมเก็บเก็บใส่กล่องไปแล้วแหละ <laughs> มันใช้ไม่ได้ละ ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับกันดั้มสามก๊กก็ ขึ้นชั้นเลย อีกหน่อยก็คงแบ่งแยกนะผมอันนี้ใส่อันนี้ผมวางคัดเกียร์ไว้นะ อ่าก็จะใส่สิงสิงน้อยไปตรงนี้ นี่ ใช่ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมใช้ ใช้ประกอบก็จะเป็นครีมนะ ก็ใช้ครีมตัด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 ไป แล้วก็ใช้ฟองน้ำถูๆนะผม ฟองน้ำเละมาก อันนี้ก็จะเป็นที่คีบสติกเกอร์หรือ decal น้ำ สุดท้าย เอ่อ อาร์ตไนท์ ก็จะเก็บใส่นะ เก็บใส่ไป เก็บใส่ไป ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รีวิวไปเพจเลยนะ รีวิว รีวิวครั้งล่าสุดก็น่าจะ Phoenix Wing มีคนขอให้ทำ White Tiger ด้วย เดี๋ยวถ้า เอ่อ ถ้ายังไงยังไงเดี๋ยว ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจะทำให้นะครับ เตือน เตือนด้วยนะ เตือนด้วยนะ ขี้ลืม ขี้ลืม ขี้หลง ขี้ลืม ไปจบสักราชกันดั้มสามก๊ก จัดหน่อย เรียบร้อย